คนคนคนลูกทุ่งบ้านนอกในกรุงก็ลูกกรุงเหมือนกัน ต่างคนต่างมีความฝัน ต่างคนต่างมีความฝันเพราะพวกเรานั้น มันก็คนลูกทุ่ง
มาถึงช่วงของการคุยกับแขกรับเชิญนะครับวันนี้ 1 เมษายนนะครับเพลงใหม่ของเธอปล่อยลงในช่อง YouTube เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเพลงเอะอะที่เราก็ได้เคยนำเสนอผ่านรายการในช่วงข่าวไป วันนี้เชิญตัวเป็นๆมาเลยครับดูซิว่าจะตื่นเต้นขนาดไหนกับเพลงใหม่ของเธอครับน้องแคทอาทิติยาครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับนี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
่
อะไรอะไรก็เอะอะ
ติดตามผลงาน
เอะอะได้ค่ะ
เอะอะ
ชุดสวยมาก
ขอบคุณค่ะ
เซ็กซี่
ขอบคุณ
ใช่แล้วนะคะนะเราอย่างที่เราได้นำเสนอไปแล้วนะเราก็ปล่อยข่าวไปว่าเดี๋ยว1
มากๆอืม
เมษายนเพลงใหม่จะปล่อยออกมานี่คือซิงเกิลลำดับที่เท่าไหร่อ่ะของแคท
ค่ะ ใช่ค่ะ คือถ้าหากว่าเริ่มทำ MV อะค่ะ ประมาณซิงเกิลที่ 4 ค่ะ ตอนนั้นก็ปล่อยเป็นลายลึกไปอะไรเงี้ย แต่ว่าอันนี้ก็คือเหมือนเรากลับมาทำเอง
เป็นอะไร
อันนี้คือตั้งใจทำเองทั้งหมดเลย ทุกกระบวนการ
ทุกกระบวนการเลย
100%เลยดูแล
100% เต็มดูแลทั้งหมดเลยค่ะ
ทุกขั้นตอนเลยโอ้เก่งมากๆเลยนะพี่ท็อป
อ๋อ ใช่นะครับเพลงนี้เนี่ย
อืม
ได้เพลงของใครของครูเพลงอะไรไงมาฮะ
อาจารย์ตินฤพลพานทองค่ะ
อื
อ๋อ
ท่านเป็นคนทำแล้วก็อันนี้ก็คือเป็นการร่วมงานครั้งแรกกับอาจารย์ด้วย
ม
ซึ่งอาจารย์เนี่ยก็จะทำเป็นแนวลูกทุ่งแท้ แต่ว่าด้วยไลฟ์สไตล์เนี่ย เขาอยากให้เราฉีกแนว ก็คืออาจจะเป็นมีความแบบว่าเซ็กซี่เล็กน้อย
อืม
แต่ว่ายังมีกลิ่นอายความเป็นลูกทุ่งอยู่ ก็เลยใช้ในลักษณะของดนตรีที่เป็นเกี่ยวกับแบบว่าเสียงกีตาร์อะไรเงี้ยค่ะ ที่มันแบบโป๊ะชึงชึงโป๊ะชึงชึงอะไรเงี้ยด้วยกลองให้มันสนุกสนานมากขึ้น
ให้สนุกสนาน
แล้วก็เป็น character ตัวเขาด้วย
อ่า เอา
ค่ะ
อ๋อ
ถามนิดนึงว่าทำไมต้องเป็นคำว่าเอะอะ มาจากที่ไหนคำว่าเอะอะเนี่ยเออ
คือ เพลงนี้ค่ะ คือมันเป็นเพลงที่ว่าคนน่ะติดปาก เอะอะเอะอะก็อย่างงู้นเอะอะก็อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย อันนี้มันเหมือนว่าเป็นการแบบเอ้ยเป็นการแบบบอกรักกัน อะไรฉันก็คิดถึง ฉันจะทำอะไรฉันก็คิดถึงคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนว่าเป็นคำฮิตติดปากของคนทั่วไป
อ๋อ
ก็เลยเอาคำนี้เอามาเล่น
อืม
แต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่คำแบบสมัยใหม่มากอะไรเงี้ยแต่ว่ามันเป็นคำทั่วไปที่คนใช้กันตั้งแต่แบบ
โบราณโบราณด้วยแล้วก็มาฮิตในปัจจุบันด้วย
นานแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็มาปัจจุบันด้วย
อ๋
ใช่
ค่ะ
นะ MV นี่ถ่ายไปแล้วน่าจะเป็นที่ช่างช่วยใช่ไหม
อ
ใช่ค่ะที่ช่างช่วยค่ะ
นะแล้วก็ช่างผมนี่เห็นบอกว่านี่เป็นช่างผมคู่ใจที่ทำผมตั้งแต่สมัยประกวดเนาะ
ใช่ค่ะ คืออันนี้คือพี่บอยค่ะ พี่บอยเนี่ยก็เป็นคนที่พาแคทเข้าวงการนางงาม ก็คือพาไปคว้ารางวัลมงแรกของชีวิตเลย คือประกวดมาแบบมากมาย แต่ว่าคือเราส่งตัวเองทำการประกวดเองทุกอย่าง
ครับ
แต่ว่ารอบนี้เนี่ยก็คือมีพี่เขาก็เชิญมาว่าแบบเอ้ยแคทลงประกวดให้พี่หน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้ว
อ๋อ
อ๋อ
ก็เวลาจะทำอะไรทุกอย่างอะไรเงี้ยพี่บอยเขาจะเป็นคนแบบส่งเสริม แล้วก็เป็นคนแต่งหน้าทำผมให้ก็คือ
ครับ
รอบนี้เนี่ยเป็นการกลับมาร่วมงานกันรู้สึกว่า
อืม
อืม
แบบดีดีมากๆค่ะแล้วพี่ก็
ช่างหน้าช่างผมคู่บุญ
อบอุ่น ใช
คู่บุญ
อ่าคู่บุญเลย
่ อบอุ่นเลยทีเดียวนะจะต้องเขาเรียกว่ามัน เคมีมันเข้ากันอ่ะ
มันรู้ทางกันนะพี่ท็อปเนาะ
ใช่นะตอนที่ได้พี่บอยมาก็ประสบความสำเร็จในเรื่องของ
การประกวด
การประกวดนางงาม
ใช่ค่ะ
นี่คือการมาร่วมงานในสายเพลง
ใช่ค่ะ
ครั้งแรกเหมือนกัน
ครั้งแรกเหมือนกันค่ะ
นี่นะคะแน่นอนว่าเพลงนี้นะครับปล่อยลงใน YouTube นี่ติดตามได้ทางช่องทางไหนยังไงฮะ
ติดตามทางช่อง Go Master Media Channel ค่ะก็เป็นค่ายของบริษัท
อืม
Go Master ที่เคยทำตั้งแต่สมัยกินรี
อ๋
อื
สาวปาก
อ
ม
แดงอะไรเงี้ยค่ะรอบนี้ก็กลับมาทำงานร่วมกันอีกรอบ
อืม
อีกครั้งหนึ่งแต่ว่าทางน้องแคทเองเนี่ยดูแลทั้งหมดเลย
หนึ่ง ค่ะ ใช่ค่ะเป็นคนดูแลทั้งหมด
ทั้งในส่วนของดนตรีแล้วก็ MV อะไรต่าง
ก็ตั้งแต่กระบวนการแรกเลยว่าอยากจะเป็น character อย่างไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคือตอนนั้นเนี่ยตอนที่ได้เพลงมาเนี่ยเราก็ยังตีโจทย์ไม่ออกว่าจะถ่าย
ๆอืม
MV แบบไหน
อ่า
ซึ่งตอนนั้นได้นางงามพอดีก็เลยอะมงแบบผมฟาร่าไปเลยจบ
อ๋
อะไรเงี้ยก็เลย
อ๋อ
อ
เป็นทรงผมนี้ค่ะ
อ๋อ
นะ
พูดถึงนางงามนิดนึง
อืม
ค่ะ
เห็นบอกว่าประกวดมาหลายเวทีเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวทีระดับประเทศเช่นมิสแกรนด์
ค่ะ ค่ะมิสแกรนด์
คว้ารางวัลด้วย
มิสแกรนด์ก็ได้มิสแกรนด์ศรีสะเกษค่ะปี 2018
อ๋อ อ่
แล้วก็
อืม
า
ได้มีโอกาสค่ะไปต่างประเทศก็ได้มิสEco Thailand นะคะก็เข้า top 21 นะคะของ
อืม
Miss Eco International แล้วก็รางวัลล่าสุดค่ะกับ Miss Polo Asia
อื้อหือ
ก็ได้ Miss Polo Thailand ก่อนแล้วก็ได้ Miss Polo Asia ของ
อืม
International ที่เมืองดูไบค่ะ
โอ้นี่ไงการันตีถึงความสวยความสามารถ
อ๋อ ใช่นะแต่ในความสวยนี้ก็ยังมีความที่เราไม่ได้เห็นในมุมมิตินี้หลายๆคนบอกไม่เชื่อว่าเธอคือตำรวจเหรอเพราะเราได้เคยนำเสนอเรื่องนี้คือเป็นรับราชการตำรวจ
เฮ้ย
ใช่ค่ะ
อยู่หน่วยไหนสังกัดไหนและหน้าที่อะไรยังไงฮะ
เออ
ตอนนี้แคทอยู่สังกัดสำนักงานเลขานุการตำรวจแห่งชาติค่ะอยู่ที่ปทุมวันก็คือสำนักงานใหญ่เลยก็
อืม
อ๋อ
อ๋อ
จัดเก็บพวกเอกสารทำเอกสารต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออแล้วแบ่งเวลายังไงอะถ้าอย่างนี้เพราะว่างานร้องเพลงก็มีงานราชการก็ต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยอย่างนี้
อืม
ส่วนใหญ่แคทจะใช้เวลาช่วงเย็นค่ะอย่างเสาร์อาทิตย์แคทก็เรียนแต่ว่าเราก็จะปลีกเวลาในลักษณะของสมมติว่าถ้าวิชาไหนที่เราแบบเอ้ย
ใช้เวลายังไงครับ อืม
strict มากอะไรเงี้ยเราก็จะล็อกวันไว้แต่ถ้า
อืม
เราติดงานจริงๆอะไรเงี้ยค่ะก็ใช้อาศัยวิธีการตามงานทีหลังแล้วก็ส่วนใหญ่ก็รับงานตอนเย็น
อืม
คือตอนนี้ต้องแบ่งเป็น2 part คือเราต้องเอางาน
ราชการเป็นหลักเป็นหลักเลย
ข้าราชการเป็นหลัก แล้วก็เอางานที่เกี่ยวกับการร้องเพลงเนี่ยเป็นรองแต่ว่าเราก็ไม่ทิ้งค่ะก็คือมันอยู่ที่การแบ่งเวลาว่าเราอะ
อืม
manage เวลาว่าแบบเอ้ยตรงนี้มันมีเวลา
อืม
fix อย่างนี้แล้วเราจะทำอะไรต่อได้บ้างอะไรเงี้ยค่ะก็ใช้
อ่า
อ่า
เวลา24ชั่วโมงคุ้มค่ามาก
สุดๆเลยใช่ไหม
<laughs> ขยันเต็มที่พี่ท็อป
คุ้มค่าช่วงนี้คุ้มค่า
ขยันเต็มที่นะครับเห็นไปเรียนหรือไปซ้อมยิงปืนด้วยเหรอ
ค่ะ ใช่ค่ะก็เป็นการฝึกอย่างหนึ่งค่ะสำหรับการรับราชการตำรวจอะไรเงี้ยค่ะ
คือต้องยิงปืนเป็น
ต้องยิงคือเป็น pattern ก็ได้ค่ะแต่ว่าถ้าฝึกยิงจนแม่นเลยเนี่ยก็จะดีมากแต่ว่าตอนนี้ก็เหมือนแบบว่ากำลังฝึกพื้นฐานอยู่เพราะว่าเราก็ไม่เคยจับปืนมาก่อน
อืม
อืม
รู้สึกว่าตอนที่ครั้งแรกที่ยิงปืนเนี่ยมันลั่นแบบลั่น คือแบบมันเหมือนกระตุกดัง
จังหวะมันนะเนาะ
กระตุกเพราะเราไม่เคย
แบบเราตกใจไม่
ต้องฝึก
จับปืนจริงๆใช่ไหมโอ้
เคยจับ ใช่ค่ะแล้วปวดร้าวตรงช่วงเนี้ยค่ะแล้วเราก็ต้องแบบฝึกเป็น
อืม
pattern ก็ในอนาคตก็อาจจะแม่นปืนก็ได้
นี
เออเพราะกำลังมองพี่ท็อปคือสวยแต่ว่ามันแบบเป็นบุคอีกบุคลิกหนึ่งเลยเข้มแข็งด้วยอ่ะผู้หญิงเนาะกับการใส่ชุดเครื่องแบบด้วยตัวนี้
่ อืม
ใช่ค่ะ
แสดงว่าเราชอบตรงนี้มาตั้งแต่เด็กๆไหมฮะถึงได้มีการโฟกัสไปที่ตำรวจด้วย
คือชอบส่วนหนึ่งค่ะแล้วก็มีญาติผู้ใหญ่อะค่ะที่เป็นญาติเครือญาติอะค่ะก็
อ๋อที่สนับสนุน
อืม
เป็นตำรวจด้วยคุณลุงแค่เป็นตำรวจอยู่ที่
อืม
อ๋อ
โคราช
ครับ
แล้วก็เห็นเขามาตลอดแต่ว่าอยากที่อยากจะรับราชการเนี่ยเพราะว่าหนึ่งความมั่นคงให้กับตัวเองแล้วก็ให้กับครอบครัวด้วยเพราะว่าในอนาคตเนี่ยแคทไม่รู้ว่าแคทจะได้ร้องเพลงอีกนานแค่ไหน
อืม อืม
นางงามมันได้แค่27แต่ว่างานที่เราจะอยู่ประจำจนเกษียณเนี่ยก็คืออาจจะเป็นงานที่มันเป็นงานหลัก
อืม
อืม
อะไรเงี้ยก็เลยโฟกัสที่งานตำรวจค่ะ
อืม
อืมเป็นหลัก
ค่ะ
ครับอืมแล้วก็การไปเป็นศิลปินจิตอาสาของปอเต็กตึงด้วยอันนี้ก็เป็นอีกงานหนึ่งนี่ขนาดบอกเขาบอกว่าเขาแบบเงินเยอะขนาดนี้
ค่ะ งาน
ใช่ก็ยังใช้ช่วงเวลา
นะ ก็ยังใช้ช่วงเวลาไปช่วยเหลือ
ที่เหลือ
ตอนช่วงเย็นค่ะช่วงเย็นก็คือจะปลีกเวลาไปทำส่วนปอเต็กตึงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราเคยตั้งปณิธานตัวเอง
สังคมอืม
อืม
ว่าถ้าสมมติว่าเราได้เป็นศิลปินหรือว่าเราได้มีโอกาสที่แบบว่าเป็นกระบอกเสียงหรือว่าเป็นบุคคลต้นแบบให้กับเยาวชนอะไรเงี้ยก็อยากจะช่วยทางด้านจิตอาสาไม่ว่าจะทางใดทางหนึ่งอย่าง
ครับ ครับ
อืม
งานปอเต็กตึงเนี่ยมันก็ทำให้แคทเรียนรู้อะไรหลายอย่างอย่างเช่นการใช้ชีวิตเช่นการขับรถแต่ก่อนแคทขับรถเร็วมาก
อืม อืม
อ๋อ
แต่พอแคทเข้าไปอยู่ในจุดเนี้ยคือเราเห็นเคสตลอดเวลาแล้วมันทำให้เราใจเย็นขับรถใจเย็นมากขึ้น
อืม อืม
แล้วก็น้องๆที่เขาดูเนี่ยเหมือนเขาก็แบบเอ้ยอยากเป็นเหมือนพี่แคทอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยบอกว่า
อืม
อืม
เอ้ยถ้าอยากเป็นเนี่ยก็ตั้งใจ ตั้งใจเรียนตั้งใจทำงานแล้วเป็นคนดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือน
ครับ
อืม
เราได้แบบว่าแบ่งปันการเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับสังคมด้วย
อืม
เออ
ค่ะ
ถามนิด
ไปช่วยเหลืองานที่ปอเต็กตึงเนี่ยบ่อยขนาดไหน
ก็จะเป็นการสลับวันนะคะสลับเวรก็ถ้าหากว่าไม่ติดภารกิจช่วงเย็นเนี้ยค่ะถ้าสมมติเป็นเวรของปอเต็กตึงปุ๊บเนี่ยเราก็จะไปทุกรอบอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีแบบว่าปรับไปเพราะว่าอย่างประจำจุดก็จะมีแบบศิลปินมากมายอย่างพี่
อืม
ครับ
ต้าพี่เมย์ไข่มุกอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะสลับกัน
อืม
สลับกันไป
ไปอะไรเงี้ยค่ะก็แล้วแต่ว่าใครว่าง
ใช่
มีประสบการณ์อะไรที่แบบ หวาดเสียวที่สุดที่จำได้หลังจากที่ไปร่วมงานกับมูลนิธิปอเต็กตึงไหมที่แบบหวาดเสียวมากๆเลยอะที่เคยเจอ
คืออย่างของแคทอะไม่ค่อยได้เจอเคสค่ะเพราะว่าเวลาแคทไปออกเคสอะไรคือปูเสื่อนอนได้เลย <laughs> คือเป็นคนไม่ค่อยถูกโฉลก
ไม่ไม่ ได้ว่ามีเหตุ
เออกับเหตุการณ์ที่อุบัติเหตุอันตราย
กับเรื่องพวกนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีแต่ว่าที่เคยเจอเลยที่เรารู้สึกว่าเราเนี่ยสะเทือนจิตใจเลยก็คือมีผู้ชายเนี่ยที่เขาขับรถมอไซค์แล้วเขาก็ดื่มแอลกอฮอล์
โชคดีเหมือนกันนะ อืม อ๋อครับ
เยอะพอสมควรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็ล้ม
ครับ
พอล้มปุ๊บเนี่ยก็เกิดอุบัติเหตุแบบว่าเอ้ยอาจจะ มีการแบบพิการหรืออะไรเงี้ยแล้วเขามีเด็กมีน้องอะค่ะลูกอ่อนอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
แล้วทางคุณแม่เนี่ยเขาก็มาขอบคุณว่าเอ้ยขอบคุณที่ช่วยแฟนเขานะอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาเป็นเสาหลักให้กับครอบครัวอะไรเงี้ยค่ะอันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์สอนใจว่าแบบเอ้ย
อืม
การได้ช่วยเหลือคนมันก็สามารถที่จะทำให้แบบว่าเจออะไรที่มันดีๆขึ้นมาได้แล้วก็ทำให้อีกหลายๆคนเขาแบบเขามีความสุขได้
อืม
ค่ะ
อืม
ก็ไม่ค่อยได้เจอเคสมากเท่าไหร่เจอเคสหนักๆนี่ต้องถามพี่ตาพี่ตาเจอบ่อยแคทไม่ค่อยได้เจอค่ะ
นี่ อ่า ใช่นะฮะอ่ะแล้วก็บอกว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราได้นำเสนอนะเรื่องราวของการไปรับรางวีรางวัลกันบ่อยๆเมื่อ
อืม
ค่ะ
สัปดาห์ก่อนนี้ก็เพิ่งไปคว้ารางวัลมาเหมือนกัน
ใช่
ครับ
ต้องบอกว่านี่เป็นนางงามที่เป็นเจ้าแม่ของการรับรางวัลจริงๆนะรางวัลที่บ้านเนี่ยพอจะนึกๆเนี่ยมองโอ้โหเออ
ใส่ที่ตู้กับข้าวไหม
ก็ตอนนี้ตั้งตู้โชว์ไว้2ตัวค่ะ
สองตู้แล้วนะฮะ
เออ
ส่วนใหญ่ก็เป็นงานแบบจิตอาสาโดยตรงเลยอย่างล่าสุดรางวัลเพชรธรรมจักรอะไรเงี้ย
อืม
ก็หนูก็มีโอกาสได้ไปช่วยเหลือมูลนิธิของเขาได้ทำกิจกรรมไปร้องเพลงไปทำกิจกรรมอะไรเงี้ยค่ะแล้วเขาเห็นว่าเอ้ยเรามีการช่วยเหลือทางด้านจิตอาสาเขาก็เลยให้เราได้รับรางวัลนี้มีการพิจารณารางวัลแล้วก็ตอนนี้ก็เหมือนล่าสุดเพิ่ง
อ๋อ อืม
นำโปรไฟล์นำทำเป็นแฟ้มผลงานไป
อืม
ก็ไปนำเสนอเหมือนกันก็ทางผู้ใหญ่ท่าน
อืม
อ่า
ก็เมตตาว่าให้เราได้รับรางวัลนี้เพราะว่าเราทำงานจิตอาสา CSR มาเยอะพอสมควรค่ะ
เยอะพอสมควรนะเพื่อสังคมนะนี่มีเมื่อกี้นี่มีรางวัลเพชรรัตนชาติ
อืม
ค่ะ
ก็เพิ่งได้รับมาเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
นะเต็มตู้ไปหมดเลยเนี่ย <laughs> นะคนดีคนอื่นก็ต้อง
ทำจริงทำจริงทำจริงลงพื้นที่จริง
ทำจริงแล้วก็มีคนเห็นด้วย
ค่ะ
อืม
นะลงไปทำในพื้นที่เลยจริงๆนะครับเห็นเมื่อประมาณไม่กี่วันก่อนนี้เพิ่งจะทำบุญขึ้นบ้านใหม่ด้วย
ค่ะ
นี่เป็นบ้านแห่งความภูมิใจของตัวเอง
เป็นบ้านของแคทเองเลยค่ะคือแคท
อืม
คือที่จริงอ่ะบ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านที่เคยมีมาอยู่แล้วเป็นโครงล่างแล้วก็เป็นอยู่ติดกับบ้านเก่าซึ่งคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็อยากได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วพอช่วงหนึ่งที่เขาขายที่อะค่ะ
อืม ฮะ
อืม
ขายที่ขายโครงอะไรเงี้ยก็บอกว่าอยากได้ไหมถ้าอยากได้เดี๋ยวซื้อให้
อืม
ก็เลยจัดให้เลยแล้ว
อืม นี่
นี่
คือบ้านหลังนี้
เขาก็ไป renovate บ้านไปสร้างบ้านใหม่ทำอะไรใหม่อะไรเงี้ยแต่ที่จริงมันมีโครงล่างสร้างบ้านอยู่แล้ว
อ๋อ
อืมอ่ะอันนี้คือภาพจากการทำบุญบ้าน
อะไรเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะคือเป็นบ้านที่แคทภูมิใจมาก
ทำบุญบ้านนะครับนี่ เป็นบ้านที่ไหนยังไงฮะ
อันนี้เป็นบ้านที่อยู่ไซน้อยค่ะถ้าหากว่าสังเกตด้านหลังอะค่ะเมื่อภาพเมื่อสักครู่เนี่ยด้านหลังเป็นโรงงานบริษัทของแคทเอง CAT บรรจุภัณฑ์
อ๋อ
ซึ่งมีมา 20 กว่าปีแล้วเนี่ยค่ะอยู่ด้านหลังอะข้างหลังนู่นเลยอะค่ะ
อยู่ด้านหลังฝั่งนี้นะอ๋อ
ใช่ค่ะคือมันติดกับบ้านติดกับบ้านติดกับโรงงานเก่าซึ่งมันเป็นที่ข้างๆอะไรเงี้ยแล้วคุณพ่อคุณแม่อยากได้แล้วก็อยากจะแบบสร้างบ้านใหม่อะไรเงี้ยเป็นบ้าน2ชั้นอะไรเงี้ยเพราะว่าตลอดมาก็จะอยู่แบบเป็นบ้านบริเวณโรงงานตลอดอะไรเงี้ยค่ะก็อยาก
ฮะ อืม
อืม
ได้บ้านที่แบบโดดออกมาแยกส่วนออกมา
แยกส่วนออกมาอืม
เพราะไม่งั้นเราจะไม่ได้พักนะแล้วพอเข้าไปก็จะทำงานอยู่ในโรงงานตลอดเลย
ทำงาน
เออ
อย่างนี้
ค่ะอันนี้ก็เป็นบริเวณบ้านนะคะข้างหลังฝั่งด้านหลังก็เป็นบ้านค่ะ
ดูร่มรื่นนะครับอืมร่มรื่นร่มรื่นอืม
ค่ะ
นะ
อารมณ์เหมือนกลับต่างจังหวัดอะค่ะกลับไปก็เสียงนกเสียงอะไรเยอะมาก
ครับ ในบ้านนี่ หลักๆก็มีคุณพ่อคุณแม่
คุณพ่อคุณแม่ค่ะ
นะอยู่นะ
แล้วก็มีน้องชายคนหนึ่ง
อ๋อนะครับ
มีกันอยู่กัน4คน
พอบ้านหลังนี้มันเสร็จแล้วมันเป็นสัดเป็นส่วนเป็นครอบครัวเนี่ยมีคุณปู่ย่าตายายมีผู้หลักผู้ใหญ่ไปอย่างเงี้ยคุณพ่อคุณแม่ว่ายังไงบ้างกับการที่เราได้แบบใช้ความสามารถของเราในการส สร้างบ้านหลังนี้ให้แบบว่าสำเร็จและสวยงาม
คือบ้านหลังเนี้ยค่ะเป็นบ้านที่ คุณพ่อคุณแม่อยากได้แล้วเหมือนเราไปสร้างฝันให้กับเขา
อืม
อืม
สร้างบ้านสร้างอะไรด้วยน้ำพักน้ำแรงของเราเองอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเขาก็มีความรู้สึกว่าเขา happy มากคือบ้านเนี่ยกว่าจะเสร็จเป็นรูปเป็นร่างได้มีบริเวณพื้นที่เนี่ยเกิดจากการที่คุณพ่อชอบอันนี้คุณแม่ชอบอันนี้แล้วก็เหมือนได้ทำกิจกรรมร่วมกันเลือกของอะค่ะเลือกของเข้าบ้านปิกนิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเหรอเออน่ารักน่า
อืม
ก็ถือว่าแบบว่าคุณพ่อคุณแม่
รัก
happy มากเขาดีใจมากๆที่เราได้
มีความสุข
ก็เหมือนแบบ
อืม
แต่ว่าเวลาแบบออกไปข้างนอกหรือเวลาต่อหน้าอะไรเงี้ยเขาจะไม่ค่อยแบบไม่ค่อยชมแต่
อ่
อ่า
พอเวลาเขาไปเจอผู้คนอะไรเงี้ยเขาจะภูมิใจมากเขาก็จะมา
า
อืม
เล่าให้ฟังว่าเนี่ยแม่ไปบอกนะว่าเอ้ยเนี่ยลูกเป็นคนซื้อบ้านให้นะลูกเป็นคนทำบ้านให้นะความภาคภูมิใจของเขาก็ถือว่าแคทก็ดีใจค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวแล้ว
อ่า ความสำเร็จในครั้งนี้ด้วย
สุดยอด
ก็ได้ นำสิ่งที่เราเคยสะสมมาทำที่เราเคยสร้างมาอะไรเงี้ยให้กับครอบครัว ก็
อืม
อืม
อาจจะเป็นชิ้นแรกแล้วก็อาจจะมีชิ้นต่อๆไปอะไรเงี้ยค่ะก็อยู่
อืม
นี่
ที่ความต้องการของเขาอะไรเงี้ยตอนนี้ก็คือทำอะไรก็เพื่อเขาทั้งหมดเลย
อืม
ค่ะ
นี่สุดยอดมากๆเลยทีเดียวนะเรียกว่าเป็นผู้หญิงที่มีหลายมิติของชีวิตนะทั้งสวยเก่งแกร่ง
ครับ ครบ
ขอบคุณค่ะ
นะไม่ใช่บอกว่าสวยแล้วก็อ๋อทำอะไรไม่เป็นเลยปุบเปียกไปหมด
เพราะผู้หญิงจะแบบอ่อนแอแต่นี่ไม่เลยเข้มแข็งทะมัดทะแมงด้วยอ่า
อะไรอย่างนี้ ใช่ถูกต้องนะถามจริงมีแฟนยัง
ไม่มีค่ะ
อนา
หนุ่มๆมาขายขนมจีบเยอะไหมตอนนี้
เออ
ถามว่ามีไหมจะบอกว่าไม่มีก็จะ
ก็สวยขนาดนี้มีมงกุฎขนาดนี้เนาะ
ก็มีค่ะแต่ว่าตอนนี้คือแคท เลือกได้ว่าเขาเรียกอะไรอะเรียกได้ว่าแคทโฟกัสเรื่องงานอันนี้คือไม่ได้ตอบแบบดาราอะไรอย่าง
อืม
ดาราใช่ไหมเออ
เงี้ย คือเราโฟกัสเรื่องงานเพราะว่าแคทมีความรู้สึกว่าพอเราไม่มีจุดตรงนี้ไปเนี่ยเราตัดสิ่งบางสิ่งบางอย่างออกแล้วเราโฟกัสตรงจุดจุดเดียว
อืม
อืม
โฟกัสงานโฟกัสอนาคตแล้วโฟกัสครอบครัวแล้วแคทมีความรู้สึกว่าตั้งแต่ที่แคทดูแลครอบครัวดีอะไรดีอะสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตมันเยอะมาก
อืม
อืม
เหมือนเราดูแลพระในบ้านดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรา
อืม
เออ
ก็เลยมีความรู้สึกว่าตอนนี้ก็คือเรื่องคู่เนี่ยน่าจะตัดออกไปก่อนน่าจะ
อืม
ระยะหนึ่งคิดว่าถ้าเราประสบความสำเร็จเนี่ยเดี๋ยวคู่มันมาเองโดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องแบบไปหารีบอะไร
อืม ไขว่คว้า
ไขว่คว้า
อย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับ
ใช่ไหมอืมนะอ่ะสุดท้ายก่อนที่มาเป็นแคทอาทิติยาอยากจะขอบคุณใครเป็นพิเศษสำหรับเรื่องของแฟนคลับแฟนเพลงที่ติดตามกันมาในทุกงานนะแล้วก็ทุกอย่างที่แคทได้ทำแล้วก็ส่งผลต่อเรื่องของภาพลักษณ์ที่ดีการเป็นคนที่ประสบความสำเร็จทั้งงานประจำแล้วก็รวมทั้งความฝันของเด็กๆผู้หญิงอ่ะการเป็นนางงามคนสวยแล้วก็เป็นนักร้องอีกนะ
นักร้อง
ค่ะ
ครับเชิญครับ
ค่ะอันดับแรกเลยนะคะแคทก็ต้องขอบคุณคุณพ่อคุณแม่เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับแคทมาโดยตลอดไม่ว่าแคทจะทำอะไรพลาดหรือว่าทำอะไรที่มันไม่ดีเนี่ยคุณพ่อคุณแม่จะเป็นคนที่คอยแนะนำคอยสั่งสอนตลอดเขาไม่เคยที่จะบอกว่าเฮ้ยแคทดีนะอะไรเงี้ยทั้งที่ลูกตัวเองผิดแต่เขาก็จะดูเหตุและผลว่าอันไหนที่มันเหมาะมันควรถ้าเราผิดก็ต้องว่าไปตามผิด
อืม
อืม
ต้องขอบคุณคุณพ่อคุณแม่และครอบครัวที่เขา ให้ความเป็นกลางให้ความยุติธรรมแล้วก็ให้ความรักของเราที่แบบเที่ยงแท้โดยตรง
ครับ
แล้วก็ขอบคุณไปถึงผู้ใหญ่ทุกท่านที่ดูแลแคทมาตั้งแต่ต้นแคทเริ่มเข้าวงการมาตั้งแต่แคทเป็นศูนย์นะคะเป็นศูนย์แต่ว่าได้ความเมตตาจากท่านผู้ใหญ่หลายๆฝ่ายเห็นความตั้งใจในตัวแคทแล้วก็ผลักดันแคทให้แคทมาถึง
อืม ทุกวันนี้
ทุกๆวันนี้ทั้งในไม่ว่าจะเป็นในวงการสื่อวงการคอนเสิร์ตหรือวงการนางงามก็แล้วแต่แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะคะที่ดูแลแคทเรียกได้ว่าแคทอะเหมือนแคทอยากให้เป็นคือตอนนี้แคทดูแลแฟนคลับแบบครอบครัว
อืม
คือเวลาไปที่บ้านหรือเวลาเจอกันนะคะแคทก็ให้ความสำคัญว่าเอ้ยเขาเป็นเสมือนหนึ่งครอบครัวก็ขอบคุณครอบครัวของแคทอาทิติยาทุกคนนะคะที่เมตตาแคทมาโดยตลอดตั้งแต่ซิงเกิลผลงานเพลงแรกยันซิงเกิลผลงานเพลงล่าสุดหรือผลงานต่างๆขอบคุณทุกคนที่เมตตาแคทมาโดยตลอดแล้วก็หวังว่าในอนาคตนะคะอยากให้ทุกท่านเมตตาแล้วก็รักแคทตลอดไปค่ะ
อืม
สุดยอดมากๆ
อืม
แล้ววันนี้เราก็ต้องติดตามนะฮะสำหรับเพลงใหม่ของเธอเอะอะในช่อง
ครับ
YouTube Go Master Media นั่นเองครับ วันนี้ขอบคุณมากๆครับที่มา
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ร่วมรายการ
ค่ะ
ครับน้อง
กับพี่ทัศน์พี่
ขอบคุณ
แคทขอบคุณ
บอลคร
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ับ วันนี้หมดเวลากับรายการคนลูกทุ่งขอบคุณผู้สนับสนุนรายการด้วยนะครับขอบคุณกาแฟพี่ยักษ์ครับกาแฟที่เป็นมากกว่ากาแฟด้วยส่วนผสมที่มีคุณประโยชน์ต่อร่างกายถึง 29 ชนิดด้วยกัน สอบถามและสั่งซื้อ call center เบอร์นี้ครับ 0631931955
ขอบคุณผลิตภัณฑ์เสริมอาหารกระชับสัดส่วนและลดน้ำหนักในขั้นตอนเดียวนะครับกับผลิตภัณฑ์เบอร์รี่พลัสครับหมายเลข call center นะฮะ 0953827891 ครับแล้วก็ 0953827893 หรือสอบถามได้ที่ Line แอดนะฮะ @bberry มีโปรโมชั่นพิเศษครับ 3 กล่องในราคาสุดประหยัด 990 บาทครับ
พรุ่งนี้เจอกันเหมือนเดิมครับ สดแบบนี้ทางช่อง 66 บันเทิงเกินร้อย วันนี้เราทุกคนลากันไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คนคนคนลูกทุ่งบ้านนอกในกรุงก็ลูกกรุงเหมือนกัน ต่างคนต่างมีความฝัน ต่างคนต่างมีความฝันเพราะพวกเรานั้น มันก็คนลูกทุ่ง คนคนคนลูกทุ่งบ้านนอกในกรุงก็ลูกกรุงเหมือนกัน ต่างคนต่างมีความฝัน ต่างคนต่างมีความฝันเพราะพวกเรานั้น มันก็คนลูกทุ่ง